เปิดเรตติ้งทั่วประเทศ พรหมลิขิตตอนแรก หกจุดสี่ คะแนนขึ้นแท่นอันดับหนึ่ง ทุบสถิติละครไทย พรหมลิขิต ออกอากาศตอนแรกทำยอดคนดูสดสูงกว่า หนึ่ง ล้านวิว พร้อมคว้าคะแนนอันดับหนึ่งเรตติ้งพุ่งสูงทั่วประเทศถึง หกจุดสี่ศูนย์ คะแนน หลังจากที่แฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพรหมลิขิต เอฟ หนึ่ง สร้างปรากฏการณ์ขึ้นเทรนด์ X Twitter อันดับหนึ่ง ก็ได้ทำลายสถิติใหม่ทันทีด้วยยอดดู อี พี ศูนย์จุดหนึ่ง สดทะลุ หนึ่ง ล้าน พร้อมรับคะแนนเรตติ้งสูงสุดทั่วประเทศไทยอยู่ที่ หกจุดสี่ คะแนนปังสุดฉุดกระแสละครไทยพุ่งขึ้นอีกครั้ง โดยแบ่งเป็นคะแนนเรตติ้งจากกรุงเทพมหานคร สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด คะแนนนำเป็นอันดับหนึ่งจากละครทุกเรื่องของช่องสาม เกาะกระแสปังสุดสำหรับละครแห่งชาติ พรหมลิขิต หรือบุพเพสันนิวาสภาคสอง ที่ได้สองนักแสดงนำคู่บุญอย่าง โป๊ปธนวัฒน์และเบลล่ารานี มาเป็นตัวละครดำเนินเนื้อเรื่องหลักให้แฟนคลับได้หายคิดถึงคะนึงหากันอีกครั้งนั่นเอง สำหรับรายละเอียดละคร พรหมลิขิต หรือชื่อในภาษาอังกฤษว่า Love Destiny สอง ประพันธ์โดยรอมแพง และเขียนบทโดยสัลยาได้ผู้กำกับคือนายสรัสวดีวงศ์สมเพชร เรื่องย่อพรหมลิขิต บุพเพสันนิวาสภาคสอง ภาคต่อของละครรักโรแมนติกอิงประวัติศาสตร์อย่าง บุพเพสันนิวาสของผู้จัดหน่องอรุโนชาค่ายบรอดคาสต์ไทยเทเลวิชั่น ซึ่งได้คู่พระนางคนเดิมอย่างโป๊ปธนวัฒน์และเบลล่ารานี เรื่องราวของพุดตาน ตัวละครที่เป็นหลานห่างๆของสิตาง แม่ของเกศสุราง ในวัย ยี่สิบ ปีที่มีอาชีพนักจัดสวนได้เจอหีบโบราณและสมุดข่อยจากคนงานที่ขุดได้ ซึ่งเป็นมนต์กฤษณกาลีที่ถูกฝังเอาไว้ เมื่อเธอแตะมันทำให้เธอได้ย้อนเวลากลับไปในอดีต และเรื่องราวการผจญภัยในโลกประวัติศาสตร์ไทยก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง